GEA 4530 นะครับ ทำขบวน 254 นะครับ หลังสวนธนบุรีนะครับ เดี๋ยวขบวน 254 นะครับ จะต้อง หลีกเข้าทาง 2 นะครับ ให้กับขบวน ด่วนพิเศษ ทักษิณ ที่ 37 นะครับ เราจะเห็นไกลๆนะฮะว่าขบวนด่วน พิเศษทักษิณที่ 37/45 นะครับ กำลังจะมานะครับ เดี๋ยวขบวน 254 นะครับจะหลีกเข้าทาง 2 ที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เห็นไฟของ ขบวนรถจาก QSY แล้วนะครับ ตอนนี้ขบวน 254 นะครับกำลังรอสัญญาณเพื่อจะเข้า ที่ประแจหมายเลข 8 ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เพื่อหลีกเข้าทาง 2 ให้กับขบวนด่วนพิเศษ ทักษิณที่ 37/45 ครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิป ก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ